เขมรหน้าแหก Disney บอกไม่มีกัมพูชาใน Raya and the Last Dragon บันเทิงเทศสวัสดีครับ สื่อกัมพูชาอ้างว่าภาพยนตร์แอนิเมชันของ Disney เรื่อง Raya and the Last Dragon มีพื้นฐานมาจากวัฒนธรรมกัมพูชา รวมถึงศิลปะป้องกันตัวในหนังที่ชาวกัมพูชาหลายคนเชื่อว่าเป็นมวยเขมร ที่ชื่อว่าโบกาตอนั่นเอง เรื่องราวเหล่านี้กลายเป็นที่ถกเถียงเกี่ยวกับต้นกำเนิดของภาพยนตร์ Raya and the Last Dragon ว่าองค์ประกอบแต่ละประการในหนังมาจากประเทศใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันแน่ อย่างไรก็ตาม บันทึกการผลิตอย่างเป็นทางการจาก Disney ระบุว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมไทย ลาว เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์เป็นหลัก โดยไม่ได้กล่าวถึงกัมพูชาหรือว่าเขมรแต่อย่างใด ภาพยนตร์แอนิเมชันที่ออกฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกเล่าเรื่องราวของนักรบสาวที่ชื่อว่ารายา ที่ออกเดินทางเพื่อค้นหาดินแดนของเธอ จากกองกำลังที่ชั่วร้ายโบราณ ภาพยนตร์ได้นำเสนอภาพที่มีชีวิตชีวา มีตำนานที่เข้มข้น และมีตัวละครที่หลากหลาย ในหนังดึงเอาองค์ประกอบหลายอย่างจากวัฒนธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานำเสนออย่างชัดเจน และนักวิชาการของทางกัมพูชาก็เชื่อว่าหนังก็น่าจะได้รับอิทธิพลหลายอย่างมาจากประเทศของตนเอง ดรเฉิน จันรัตนะ นักโบราณคดีและผู้ก่อตั้งมูลนิธิมรดกเขมร ได้รับคัดเลือกจากทีมงานให้เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวข้องกับกัมพูชา เขากล่าวว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งสำหรับผมในฐานะนักวิชาการชาวกัมพูชา เขาบอกว่าไม่มีใครเป็นคนสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ Raya and the Last Dragon กำลังแสดงวัฒนธรรมและอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ของกัมพูชาให้โลกได้เห็น เขายืนยันว่าคนที่สร้างมีความสนใจในศิลปะป้องกันตัวของกัมพูชาที่มีชื่อว่าโบกาตอนั่นเอง โดยล่าสุด ฉีเหงียน ผู้เขียนบทได้ยืนยันว่ามีศิลปะการต่อสู้ สี่ ประเภทที่เห็นใน Raya and the Last Dragon มาจากมวยไทยจากประเทศไทย อานิสจากประเทศฟิลิปปินส์ ปัญจักสีลัตของอินโดนีเซีย และมวยปล้ำของอินโดนีเซียนั่นเอง ดังนั้นกัมพูชาจึงไม่มีความเกี่ยวข้องกับหนังที่ชื่อว่า Raya and the Last Dragon นั่นเอง เคมเก่ง